ตอนที่หกสิบแปดแฉให้หมด เย่เฉินพูดถึงข้อมูลที่ได้รับจากเฉินจือข่ายอย่างต่อเนื่อง ตอนปีหนึ่งตามที่ตรวจสอบจากบันทึกมีการเปิดใช้ห้องที่โรงแรมร้อยกว่าครั้ง และคนที่เธอพาเข้าห้องนั้นเป็นชายไม่ซ้ำหน้าถึงแปดคนอย่างเช่นลี่หู่มาเฟยและก็ตู้เสี่ยวผิง เจ้าลี่ชิงอึ้งไปทันทีสีหน้าซีดขาวพลันพูดปัดขึ้นแกพูดบ้าอะไร แกอย่ามาใส่ร้ายฉัน เจิ้งเห่าที่อยู่ข้างๆขมวดคิ้วทันทีและดูออกว่าตอนนี้เขาก็ดูตะลึงไปเหมือนกัน เย่เฉินพูดต่อโถโถสุดยอดจริงๆแถมเธอยังเคยเข้าห้องกับผู้ชายสองคน แบบพร้อมกันทั้งสองคนอีกหลายครั้งสองคนนั้นชื่อตงปิงกับตงเจีย และดูเหมือนพวกเขาสองคนจะเป็นพี่น้องกันด้วยพวกคุณมีอะไรกันพร้อมกันทั้งสามคนเลยเหรอ เจ้าลี่ชิงพูดเสียงหวั่นๆแกอย่ามาพูดมั่วซั่วมันไม่เป็นความจริง เย่เฉินยังพูดต่อไปอีกยังมีอีก ตอนเธออยู่ปีสอง รองผู้จัดการบริษัทเซิ่งหัว ยังรับเลี้ยงดูเธอเดือนละ สามหมื่น หยวนทั้งหมดเป็นเวลาสามปี และในระหว่างนั้นเธอก็ไปทำแท้งมาทั้งหมดสี่ครั้ง ทุกครั้งก็ไปที่โรงพยาบาลสตรีและเด็กจินหลิงและในครั้งสุดท้ายที่เธอไปทำแท้ง แพทย์ก็ได้บอกเธอว่าเธอไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้ว พูดไปพลางเย่เฉินก็หันไปถามเจิ้งเห่าด้วยความอยากรู้คุณชายเจิ้ง ถ้าผมเดาไม่ผิดแล้วก็ ในตอนนี้พวกคุณก็ยังไม่มีลูกด้วยกันใช่ไหม สีหน้าของเจิ้งเห่าดูไม่ดีขึ้นมาทันที พลางหันไปจ้องหน้าเจ้าลี่ชิงแล้วถามเธอนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เจ้าลี่ชิงเหงื่อออกเต็มหน้าพลันพูดขึ้นเสียงหวั่นๆอาเห่าคุณอย่าไปฟังคำพูดมั่วๆของเขา ครั้งแรกของฉันก็คือคุณนะคุณเองก็รู้ดี เย่เฉินหัวเราะและเอ่ยขึ้นอย่าเพิ่งรีบร้อนไปยังมีอีก เจ้าลี่ชิงกระวนกระวายและดึงแขนของเจิ้งเห่าทันทีเพื่อดึงเขาออกจากตรงนั้น ไม่ต้องพูดอะไรแล้วที่รักพวกเราไปกันเถิดเดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทันนะ เจิ้งเห่าขมวดคิ้วแน่นและไม่ยอมขยับเลยสักนิดพลันหันไปถามเย่เฉินยังมีอะไรอีก เย่เฉินยิ้มแล้วพูดคุณฟังให้ดีๆล่ะหลังจากที่เจ้าลี่ชิงเรียนจบแล้ว เธอก็ไปทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็เข้าไปทำงานที่บริษัทของตระกูลเจิ้ง แล้วก็เข้าไปทำเป็นตีสนิทเกี่ยวกับเรื่องรถเบนท์ลีย์ของตระกูลเจิ้ง เพื่อให้ได้รู้จักกับเจิ้งเห่าคุณชายของตระกูลเจิ้ง เย่เฉินพูดพลางหันไปมองหน้าเจิ้งเห่าที่ผมเล่ามาไม่ผิดใช่ไหม เมื่อได้ฟังเย่เฉินเล่าจบเจิ้งเห่าถึงกับอึ้งไปทันทีเรื่องพวกนี้เขารู้ดีว่ามันเป็นเรื่องจริง และนั่นก็หมายความว่าเรื่องก่อนหน้านี้ที่เขาพูดก็ต้องเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เจ้าลี่ชิงตอนนี้มีสีหน้าที่ขาวซีดและก็สั่นเทาไปทั้งตัว เธอหันไปขอร้องเย่เฉินเย่เฉินฉันขอร้องล่ะหยุดเถอะฉันขอร้องล่ะนะ เย่เฉินหัวเราะขึ้นตอนนี้รู้จักร้องขอแล้วเหรอโทษทีนะมันสายไปแล้ว พูดจบเขาก็พูดขึ้นอีกครั้งหลังจากที่รู้จักเจิ้งเห่าได้ครึ่งเดือน เธอก็ใช้โอกาสที่ออกไปทำงานนอกสถานที่ที่เมืองไห่ไปจัดการทำศัลยกรรมรีแพร์ให้ตัวเอง พอหลังจากกลับมาก็กลายเป็นแฟนของเจิ้งเห่าอย่างเป็นทางการแล้วจากนั้นครึ่งปีก็แต่งงานกัน ตอนนี้เจ้าลี่ชิงถึงกับเขาทรุดลงไปที่พื้นเธอไม่รู้ว่าเย่เฉินไปค้นหาประวัติของเธอมาได้ยังไง และนี่ก็เหมือนเป็นการแฉเธอจนหมดเปลือกต่อหน้าสามีของเธอเอง เจิ้งเห่าเองก็โกรธมากจนควันออกหูพลันหันไปมองหน้าเจ้าลี่ชิงอย่างเอาเรื่อง ดังนั้นคืนนั้นเธอก็โกหกฉันสินะว่าเป็นครั้งแรก แต่ที่จริงคือเป็นครั้งที่หนึ่งร้อย หนึ่งพันหรือหนึ่งหมื่นของเธอแล้วใช่ไหม เจ้าลี่ชิงรีบพูดขึ้นทันทีไม่ใช่นะไม่ใช่อาเห่าคุณเป็นคนแรกของฉันจริงๆเย่เฉินหัวเราะอย่าเพิ่งรีบร้อน ฉันสามารถหาบันทึกการไปทำศัลยกรรมของเธอได้นะ พอถึงตอนนั้นคุณก็ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลได้ เจิ้งเห่าจับคอเสื้อเธอขึ้นแล้วก็บีบที่หน้าของเธออย่างแรง ยังไม่ยอมพูดความจริงอีกยังไม่ยอมรับอีกรอให้ฉันไปตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน ฉันจะจัดการถอนรากถอนโคนเธอทั้งพ่อแม่และน้องชายของเธอต้องออกไปจากบ้านของฉัน น้องชายของเธอก็ไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทของตระกูลเจิ้งอีกต่อไป ฉันจะไล่ครอบครัวของเธอทุกคนให้ออกไปอยู่ข้างถนน เจ้าลี่ชิงร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจอย่างมากพลันคุกเข่าขอร้อง ที่รักคุณอย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันผิดไปแล้ว นั่นเป็นเรื่องในอดีตของฉัน ตอนนั้นฉันยังเด็กเลยทำผิดพลาดไปต่อไปนี้ฉันจะทำตัวใหม่ ฉันจะอยู่กับคุณแค่คนเดียวตลอดไป และในขณะนั้นเย่เฉินก็พูดเสริมขึ้นคุณอย่าไปเชื่อคำพูดเธอเลย หลังจากที่เธอแต่งงานกับคุณแล้วเธอก็ยังกลับไปหาชายคนที่เลี้ยงดูเธอ เพื่อเป็นการล่ำลากันแถมเขายังถ่ายวิดีโอเก็บไว้ดูด้วยอีกนะ ถ้าคุณอยากดูผมสามารถเอามาให้คุณดูได้